สวัสดีครับอ่ะวันนี้เรากลับมากับข่าวสารกันนิดนึงแต่มันไม่เชิงข่าวสารนะ วันนี้เรามาเปิดรับจองของใหม่กันไปดูกันเลยดีกว่า ครับผมว่าหลายๆท่านคงรับทราบแล้วนะว่ามันจะมี Dahon Boardwalk 16 นิ้วเข้ามา Dahon Boardwalk 16 นิ้ว คือจะบอกว่าช่วงหลังเนี่ย ล้อ 16 เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลย หลายๆคนต้องการที่จะเป็นล้อ 16 เพื่อที่จะให้มันพับง่ายเก็บง่ายแล้วก็ขนาดเล็กพกพาได้ หลายๆคนต้องการมากมันก็เลยทำให้ จักรยานหลายๆแบรนด์ออกล้อ 16 นิ้วมาเยอะขึ้นเหมือนกันครับ Dahon ก็ต้านกระแสไม่ไหวก็เลยเอาตัวล้อ 16 เนี่ย <laughs> มาทำแล้วมาทำกับรุ่นไหนมาทำกับ Dahon Boardwalk โอ้โห Dahon Boardwalk เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้ว120 นิ้วนะเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้วคือไม่ว่าจะกี่คันกี่คันกี่คันมากี่ล็อตมันก็ขายหมดทุกล็อต สำหรับร้านผมเนี่ยว่าง่ายๆมากี่ทีกี่ทีมันก็แทบไม่เหลือ <laughs> มาอยู่หน้าคือสำหรับล็อตไหนที่มันไม่ได้จองเต็มนะครับผมมันก็มาอยู่หน้าร้านแค่แป๊บเดียวมันก็ไปหมดนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นที่รู้กันน่ะ Dahon Boardwalk นี่ขายดีอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับในประเทศไทย ต่างประเทศนี่เป็นไงไม่รู้ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับเท่าที่เคย คุยกับหลายๆท่านมานะครับผมว่า ตัวถ้าเกิดแบบญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นทางด้าน Dahon Horizon ที่ขายดี Horizon ที่ขายดีนะครับผม ฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะเป็นพวก Mariner เป็นพวกอะไรพวกนี้ อาจจะเป็นที่หน้าตาแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละคันแต่ละรูปแบบมันไม่เหมือนกันนะครับผม ฝรั่งก็จะชอบหน้าตาแบบหนึ่งคนญี่ปุ่นก็จะชอบหน้าตาแบบหนึ่ง คนไทยชอบหน้าตาแบบหนึ่งแน่นอน แนววินเทจเนี่ยโอ้รู้สึกว่าขายดีมากนะครับผมสำหรับ Dahon Boardwalk คราวนี้ Dahon Boardwalk ออกมาเป็น ล้อ 16 นิ้วหน้าตามันก็จะแบบดูทุกอย่างมันยังดูคลาสสิกสเปคเดิมเป็น7 speed เหมือนเดิมหน้าตาทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผม แต่หดตัวหดไซส์ตัวลงมาหดตัวลงมาให้มันเป็น120 นิ้วเอ้ยโทษทีให้เป็นล้อ16 นิ้วนะครับมันน่ารักแน่นอนล่ะ ผมยังไม่เห็นตัวจริงผมยังไม่รู้ว่าเฮ้ยตามันจะแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ จับออกมาแล้วจะเป็นยังไง ที่รู้ๆมาก็คือสเปคเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับผมเหมือนกับ Dahon 20 นิ้วเป๊ะๆราคาเท่ากันเป๊ะนะครับบางคนบอกอ้าวทำไมล้อ 16 ถึงถูกถึงราคาเท่ากับล้อ 20 มันไม่เกี่ยวกัน มันคืออุปกรณ์ทุกๆอย่างมันเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยครับผมแค่มันหดย่อส่วนลงมาเท่านั้นเองนะครับผมมันไม่ได้หมายความว่าหดย่อส่วนลงมาแล้วราคามันจะถูกลงนะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 15,000 เอ้ย 16,500 บาทนะครับผม 16,500 บาทสำหรับ Dahon 16 นิ้ว Dahon Boardwalk 16 นิ้วที่กำลังจะมานะครับ ของจะเข้ามาปลายเดือน เดือนนี้อะไรสิงหาปลายเดือนหน้าเป็นกันยานะครับผม ปลายเดือนกันยายนนะครับ ถ้าเกิดสนใจต้องการจองจองก่อนได้เลยนะครับผมมีมัดจำ2,000 บาทนะ มัดจำเสร็จก็ เดี๋ยวผมก็จะติดต่อกลับขอชื่อขอเบอร์โทรเอาไว้เพื่อที่จะติดต่อกลับเวลาของมานะครับผม ถ้าเกิดสนใจสามารถจองก่อนได้นะครับ Dahon Boardwalk 16 นิ้ว รับรองได้ไปเร็วเหมือนกันแน่นอน <laughs> แนะนำใครสนใจ Dahon Boardwalk 16 นิ้วก็จองก่อนนะครับ เวลาของมันหมดนี่มันยาวมากกว่าจะมา มันไม่ได้เหมือนกับตัว เขาเรียกว่า production line ทั่วไป มันเป็นรุ่นใหม่รุ่นพิเศษ ไม่มีใครรู้ว่าตลาดจะเป็นยังไง ไม่มีใครรู้ว่าคนชอบขนาดไหน เพราะฉะนั้น มันยาวแน่นอน ถ้าเกิดล็อตนี้หมดล็อตนี้ไปแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวมั่นใจว่าคนชอบ เพราะว่าช่วงหลัง 16 ล้อ 16 มาแรงมาก แล้วก็ คนหันมานิยมปั่นล้อ 16 กันเยอะขึ้นนะครับผม หลังจากที่บางคนเนี่ยมีล้อ 20 อยู่แล้วก็อยากจะลองล้อ 16 บ้างนะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าอยากได้Dahon Boardwalk 16 นิ้ว ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม 0897600299 นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะLine ID ติดต่อมาได้เลยเป็น @bikegardenbkk นะครับ at sign อยู่ข้างหน้านะครับผม @bikegardenbkk หรือติดต่อมาทาง Facebook Message ก็ได้นะครับผม ถ้าสะดวกก็ติดต่อได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับผมขอเป็น 3 ช่องทางนี้หลักๆนะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามดูคลิปนี้กันมา ใครสนใจจองกันได้เลย หมดแล้วเดี๋ยวมันจะรอยาวนะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง1 ล้าน sub ไวๆ